สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสี่บาร์รับมีบอลมีบอลดีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดเดี๋ยวมีเออร์เบอร์สาวสวยๆสุดน้องก้อยรับสายนะครับผมบอลด่างบอลป้ายไม้ใหม่ไม้เก่าแร่แร่แจ่มแจ่มจึ้งจึ้งครับพี่เริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่รัศมีเงินจ้าป้ายสวยๆแจ่มแจ่มใบใหม่กลางและใบใหม่ก็ป้ายเดินหนึ่งร้อยบาทครับพี่ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะครับไม่มีไม้เล็กกระถางสามถางสี่เด้อเป็น ห้าจุดห้า แล้วก็เดี๋ยวต้นไหนเป็นไซส์ใหญ่กระถางแปดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะ หนึ่งร้อยบาทรัศมีเงินครับพี่สวยสวยป้ายแจ่มแจ่มนี่เลยจ้าแล้วก็น้ำเมืองนนท์อันนี้หน้าเดิมนะพี่น้ำเมืองนนท์หน้าหวานน้ำตาลชิดซ้ายอันแนวหน้าเดิมหน้าด่างชมพูสวยหวานครับพี่นี่เลยจะรอดไปมาแล้วด่างแจ่มโบ๊ะออกมาเลยหนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งณเมืองนนท์หน้าหวานหน้าดั้งเดิม original นะพี่นี่เลยหนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งจ้าอ่าด้านข้างกันนี้มีตรงนี้อีกหนึ่งต้นครับพี่มีอ่าขึ้นต่อเนื่องเลยครับผมน้ำเมืองนนท์หน้าด่างชมพูสวยหวานหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะนี่เลยอันนี้เริ่มเปิดหน้าแบบว่ามีความด่างเหลืองทองติดมาแล้วนะพี่เนาะนี่เลยหน้าหน้าเดิมครับพี่ สวยๆหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองณเมืองนนท์หน้าหวานครับผม น้องเรน้องเรน้องเลน้องเรเรกาซี่สวยขยี้ใจนี่เลยครับพี่เขียวตัดแดงในตะเขียวสวยสว่างสว่างเรกาซี่สามร้อยบาทครับพี่นี่เลยหน้าสวยใบดกดกฟูล้น ห้าจุดห้า แล้วแหละตอนนี้เนาะ สามร้อยบาทเรกาซี่สวยสวยเลยจ้านี่เลยสวยสว่างนี่เลยแจ่มๆเลยอ่าน้ำเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่หน้าแผงอันนี้เป็นหน้าแผงนะหน้าแผงหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะณเมืองนนท์หน้าแผงเขาจะด่างขาวอมเหลืองครับพี่แล้วแล้วก็มีเม็ดมาเหมือนหน้าดั้งเดิมเลยแต่ความด่างคนละสีเนาะพื้นไม้เขียวแล้วก็ด่างแบบนี้แบบนี้อันนี้หน้าหน้าแผงนะพี่หนึ่งร้อยบาทหน้าเมืองนนท์หน้าแผงครับผมสวยๆเช่นกันจ้ะโบ๊ะบะบาโบ๊ะกันเลยทีเดียวเชียว ดาราอ่าดาราดาราดารานาพารสฮะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทครับพี่ป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายรึกนี่เลยใบใหม่หลอดใหม่กลางมาแล้วสวยแจ่มต้นนี้หนึ่งร้อยบาทดารานพรัตน์ครับผมนี่จ้ะล้นล้น ห้าจุดห้า ครับพี่ล้นล้น ห้าจุดห้า เนาะผมเห็นมณีอยู่ตรงไหนนะ อันนี้นี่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 อ่ะมณีอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่ด่างสวยเลยนี่เลยมณีร้อมเพชรหน้าแผงครับพี่ด่างสวยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่งนี่เห็นมีอยู่ข้างกันอีกต้นหนึ่งนะอันนี้ต้นที่หนึ่งก่อนแล้วกันหนึ่งร้อยบาทนะอ่า <laughs> มันนี้จะนะเฉยเลยมันนี้ครับพี่มันนี้ล้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งจากต้นที่หนึ่งนี่เลยสวยๆจ้ะอ่าต่อไปเป็นต้นที่สองต้นที่สองครับพี่นี่เลยสวยๆโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะใช่กันนี่ใบใหม่ฮาร์ปครึ่งเปิดหน้าด่างเหลืองทอง ด่างขาวชมพูครับพี่ใบใหม่เปิดเหลืองทอง มณีล้อมเพชร หน้าแผงหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะนี่เลยใส่ number ไว้ให้เรียบร้อยถูกต้นของแท้แน่นอนจ้ะด้านในมีรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ยรักเลยก็แล้วกันกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วรักเอ้ยนี่เลยต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนนี่อันนี้หกครับพี่ขอ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่รักเอยไซส์ใหญ่กระถาง หกนิ้วหลอดใหม่มาแล้วกระถางหกกระถางหกนี่จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรักเอยหน้าสวยๆนะครับผมแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะเลยจ้ะวางก่อนครับผมศิราจ้าศิราหุ้มทองต้นนี้หน้าด่างเหลืองทองนะพี่หน้าด่างเหลืองทองอารามแท้แลตำลึงนี่จ้ะฟอร์มด้านข้างศิลาหุ้มทองครับพี่หน้าเหลืองทองด่างสวยโบบะโบบะสองร้อยบาทจ้ะต้นนี้นี่เลย สวยๆศิราหุ้มทองครับพี่ นี่หน้าด่างเหลืองทองสองร้อยบาทสวยๆเลยจ้า มณีเมฆราครับพี่ต้นนี้ฟอร์มฟูสวยเดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูใกล้ๆนี่โอ้โหย้อนแสงไหมแดดส่องไหมครับพี่เนาะนี่เลยนี่เลยด่างสวยๆมณีเมฆราล้น ห้าจุดห้า ครับพี่ยกแปดอุ้มสิบสวยเลยจ้ะต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วเรียบร้อยครับพี่ด่างมาแจ่มขนาดนี้หลอดใหม่ด่างสวยแน่นอนจ้ะมณีเมฆราสองร้อยบาทครับพี่สวยสวยเลยต้นนี้นี่ใบมันเงาสวยสู้เดดวิ่ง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 เลยฮะสองร้อยบาทครับพี่มณีเมฆราล้น ห้าจุดห้า ฟอร์มทรงฟูสวยดีฟอร์มประกวดและอีกต้นหนึ่งครับพี่ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมยกขึ้นมาออกมาให้ดูนี่อันนี้เป็นลูกไม้ผ่าของทางสวนนะพี่เนาะเป็นลูกไม้ตระกูลอาบอนกาบเลยพี่เนาะนี่มีแข้งผูกโบน่ารักสวยๆครับพี่เป็นกาบด่างนี่เลยด่างฮาร์ปครึ่งพื้นไปออกเขียวขี้ม้านะพี่แล้วก็จะด่างแดงนะครับผมสวยๆต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะลูกไม้บอนกาบลูกไม้ผ่าของนางสวนสวยๆฝากไว้ด้วยครับพี่นี่เลยด่างแดงตัดพื้นไปเขียวขี้ม้าสองร้อยห้าสิบบาทใหญ่ล้นๆ ห้าจุดห้า ครับพี่ฝากไว้ด้วยจ้า เหนือดวงเหนือดวงครับพี่ไซส์ใหญ่กระถางแปดนิ้วไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นี่เลยหน้าแดงๆป้ายสวยป้ายแจ่มแดงแป๊ดครับพี่เหนือดวงใหญ่แปดนิ้วหลอดใหม่มาแล้วแดงออกมาเลยจ้าพี่หลอดใหม่ก็แดงออกมาเลยนี่แปดนิ้วยกให้ดูไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่เหนือดวง หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ต้นนี้อันนี้แปดล้นสิบถ้าอุ้มลงสิบก็ยังล้นครับพี่หน้าสวยใหญ่แม่พันธุ์ไม้หัวนะพี่เนาะเหนือดวงใหญ่ๆครับพี่ใบแบบว่าล้นฝ่ามือเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทกระถางแปดนิ้วสวยๆเลยจ้านี่จะพี่มุมบนมุมบนครับพี่ใบใหญ่กับฝ่ามือเขาเหมือนกันเนี่ยสวยๆเหนือดวงครับผมด้านนี้มาไม้หน้าหวานกันหน่อยครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าบงกฎนางฟ้าบงกฎนางฟ้าครับพี่ไม้สวยหน้าหวานหวานชมพูหวานเจี๊ยบครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้าบงกฎ นางฟ้าไม้สวยหน้าหวานกระถาง ห้าจุดห้า สวยๆครับพี่นี้จ้ะ บงกฎ นางฟ้าครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่าด้านในน้องกาครับพี่กาค่าพริกกาค่าพริกสวยๆครับพี่นี่เลย ค่าพริกมาแดงแป๊ดเลยครับพี่ต้นนี้สวยๆกระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันครับผมกาค่าพริกสี่ร้อยบาทจ้ะพี่พี่ต้นนี้สวยจัดนี่เลยทรงโตแล้วโตไวด้วยต้นนี้สี่ร้อยบาทกาค่าพริกนะพี่นี่เลยคาบแบบว่าคาบมาแดงเลยนี่นี่อันนี้คือแบบว่าเหมือนเหมือนปากกานะพี่อันนี้ค่าอันนี้คือพริกพริกอ่า ต้องจินตนาการจินตนาการหน่อยเนาะตามชื่ออะไรพี่กาคาพริกต้นนี้อ่ากินนารี เร่นไฟครับพี่กินนารีเร่นไฟสวยสวยเลยนี่ออกยกออกมาหน่อยนี่จ้ะด่างแจ่มๆนะพี่เนาะสามร้อยบาทครับพี่ไซส์ใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า นิ้วแล้วกินนารีเล่นไฟครับพี่นี่เลยแดงแดงแดงเหมือนไฟเลยครับพี่เดี๋ยวตรงนี้พื้นใบเขียวนะพี่พอเลี้ยงโตแบบเต็มวัยเต็มที่เขาจะเริ่มออกดำนะพี่เนาะนี่เลยเป็นดำด่างแบบแดงเข้มสวยกินนารีเล่นไฟ ต้นนี้สวยๆเลยจ้า ราศีมีนครับพี่ราศีมีนหน้าดั้งเดิม original หน้าด่างชมพูเข้มหน้าด่างแดงนี่เองเนาะนี่เลยสวยๆครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโต ห้าจุดห้า ล้นนี่ใบใหม่นี่ด่างสวย half ครึ่ง half ครึ่งจากสวยๆราศีมีนสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ด่างสวยจัด half ครึ่ง half ครึ่งโบบาโบบาเลยนี่จากใบนี้ก็ด่างสวยนะครับผมใบใหม่ล่าสุด half ครึ่งล้น ห้าจุดห้า ไซส์ใหญ่ต้นโตราศีมีนจ้ะสวยๆครับพี่สองร้อยบาทพอจัดไปงามๆต้นนี้ครับพี่ใบป้อมออกกลมๆนะพี่นี่เลยน้องอ้วนกลมชื่อว่ากำปั่นทองด่างสวยด้วยโบบาโบบาเลยครับพี่ต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นี่จากด้านข้างสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะกำปั่นทองนะพี่กำปั่นทองสวยสวยเลยเด้อต้นนี้นี่ออกแดดบาดติโทสวยขนาดสวยขนาดนะสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่กำปั่นทองนะครับผมกำปั่นทองและต้นนี้วิมานดินใบดกจัดเลยนะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่พี่ดูใบเบี้ยใบล่าง <laughs> ใบเยอะจัดใบดกจัดครับพี่นี่ไม้ใบดกครับพี่วิมานดินเนาะใครชอบแบบว่าไม้ใบดกฟอร์มพุ่มไม่สูงโย่งต้นนี้จากวิมานดินหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่พี่สวยๆใบดกดกครับพี่นี่เลยจ้ะแล้วก็ต้นนี้ รัตนรุ่งโรจน์แผงนะพี่อ่าแผงแผงแผงยังไงคือรัตนรุ่งโรจน์ของเราหน้าปกติก็คือเขาจะด่างขาวใช่ไหมพี่เขียวด่างขาวอันนี้คือแผงครับพี่ด่างชมพูจ้ะนี่เลยมีความแบบว่าอมเหลืองๆด้วยนะพี่อมเหลืองทองด้วยนะนี่เลยเห็นไหม กระจายกระจายตัดอยู่ นี่สวยๆรัตนรุ่งโรจน์แผงสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ใหญ่ล้นฟูล้น ห้าจุดห้า ด้านข้างโอ้โหหลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่รับประกัน confirm confirm ความด่างครับพี่ด่างสวยแน่แม่จ๋าต้นนี้สำหรับหลอดใหม่รัตนรุ่งโรจน์แผงสองร้อยบาทครับผม ใหญ่ๆครับพี่ใหญ่ๆล้นฟู ห้าจุดห้า ต้นนี้เกสรภูมิลินครับพี่นี่เลยไม้เหลืองเข้มปัดสวยๆกระดูกแดงเกสรภูมิลินล้น ห้าจุดห้า นะพี่นี่จ้ะโอ้ต้นใหญ่ไซส์โต หนึ่งพัน บาทครับพี่สวยๆต้นนี้เลยนี่จากกระดูกแดงเข้มปัดด่างเหลืองตัดพื้นใบป้ายเขียวนะพี่นะแล้วก็เม็ดสีกระจายมาแล้วนะอันนี้คือไซส์ใหญ่โตไวมากครับพี่ล้นล้น ห้าจุดห้า หนึ่งพัน บาทเกสรภูมิรินครับผมต้นนี้ออฟติมัสครับพี่หน้าเหลืองส้มเหลืองทองเข้มสวยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ตัดแบบความป้ายพื้นใบป้ายเขียวเนาะนี่เลยหน้าส้มเหลืองทองออฟติมัสครับพี่หลอดใหม่มากลางมาสวยแน่ไม่ผิดหวังแต่ตอนนี้ก็คือสวยแล้วนี่ยิ่งใบใหม่กลางนะบอกเลยแปดร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วล้นออฟติมัสครับพี่ยิ่งใหญ่ยิ่งโตยิ่งสวยครับพี่ไม้ต้นนี้เนาะนี่เลยจ้ะสวยๆเข้มเข้มออฟติมัส น้องพิงค์กันหน่อยไม้ใหม่ Pink Ultimate ครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยหวานมีใบใหม่เนี้ยเปิดอ่าชมพู สลับเหลืองทองมาแล้วครับพี่นี่เลยเนาะตัดความพื้นใบป้ายเขียวนี่เลยไม้ด่างป้ายเขาเรียกไม้ด่างป้ายเออ Pink Ultimate สามร้อยบาทจ้ะพี่สวยสวยเลยต้นนี้ฟอร์มโตพุ่งใบดกด้วยนี่จ้ะ Pink Ultimate นี่ใบเบี้ยใบร่างยังอยู่เลยจ้ะสามร้อยบาทงามๆเลยจ้าต้นนี้วางก่อนครับพี่ต้นนี้เลย หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับผมหนึ่งเดียวในจักรยานแฮะหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่ถูกแล้วหน้าแดงๆเลยแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนี่ออกมาเจอแดดกันหน่อยกระทบแสงแดดครับพี่สวยนี่อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะเดี๋ยวผมหมุนก่อนผมหมุนก่อนขออภัยในความหมุนกระถางครับพี่นี่อ่ะโอเคมันต้องเหลี่ยมนี้เนาะเออจะได้เห็นใบใหม่ด้วยพี่นี่ใบใหม่เพิ่งกลางใบนี้เลยแดงแป๊ดเลยตัดเม็ดขาวมาแล้วอ่ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาล หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะนี่เลยเนื้อหอมเนื้อหอมครับพี่นี่เลยบินออกไปประเทศนอกเยอะจัดตอนนี้ <laughs> สำหรับหนึ่งเดียวนะพี่เนาะอ่ะต้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สอง หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองหนึ่งเดียวในจักรวาล ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันครับพี่เปิดหน้าแดงตัดเม็ดขาวมาแล้วสวยๆจ้ะนี่เลยหนึ่งเดียวในจักรวาล หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองต้นที่สองอีกต้นให้เลือกแล้วกันครับพี่ขึ้นให้เลือกเนาะต้นนี้ก็แจ่มแจ่มนี่จ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่ต้นที่สาม หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกัน ห้าจุดห้า นิ้วเบยหลอดใหม่ครับพี่หลอดใหม่แดงแป๊ดในมาเลยกลางมาแล้วครึ่งใบพี่แค่นี้ก็แจ่มแล้วแค่นี้ก็เห็นมันก็แจ่มแล้วครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สามครับพี่หลอดใหม่แจ่มจัดครับพี่นี่เลยหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้า วางก่อนครับพี่ข้างกันนี้ขอขึ้นน้องอุทยานหน้าสวยกันหน่อยนี่เลย เหลืองเหลืองใบป้องๆครับพี่มีความแบบว่า อ่าส้มๆนะพี่กัดส้มๆกระจายกระจายตรงสะดือเนาะนี่เลยจ้ะหนึ่งอ่า <laughs> จะหนึ่งเฉยเลยเดี๋ยว อ่าลิ้นรัวครับพี่อ่าสมองเบอร์ขออนุญาตไปคายลิ้นทิ้งก่อนนะพี่นะตอนนี้มันไม่สัมพันธ์กับสมองแล้วตอนนี้ <laughs> ลิ้นรัวลิ้นรัวอ่าอุทยานเอออุทยานหลวงราชพฤกษ์จะไปหนึ่งเดียวเฉยเลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่เลยออกแดดสวยมากสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สวยสวยจากต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะต้นที่หนึ่งอุทยานหลวงราชพฤกษ์สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วอ่านี่ต้องเน้นๆหน่อยครับพี่เน้นๆเน้นๆเน้นๆนี่เลยลิ้นรวนลิ้นรวนลิ้นรวนเดี๋ยวจะไปคายจะจะไปทายลิ้นทิ้งลิ้นทิ้งแล้วนะพี่นะ <laughs> อ่ะตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมนี่เลยจ้ะอ่า สวยๆครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะครับผม มาไม้ใหม่กันหน่อยครับพี่ไม้ใหม่ต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีบ้านนอกนะพี่เป็นไม้ใหม่แกะกล่องมีดแรกเลยครับพี่นี่เลยสวยๆนะครับผมเป็นไม้ที่อีกหนึ่งต้นที่ผมชื่นชอบเห็นแล้วว้าวเลยครับพี่เป็นไม้ทรงใบ แข็งก้านแข็งใบแข็งไม่ต้องค้ำใบแล้วก็ใบดกครับพี่ต้องเรียกว่าเรียกง่ายเลยฟอร์มประกวดผมบอกแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะมีงานประกวดที่จังหวัดพิจิตรผมจะฟอร์มไม้ต้นนี้ไปด้วยนี่เศรษฐีบ้านนอกแล้วพี่สวยๆเห็นไหมเห็นไหมเจอแดดเข้าไปใบมันเงาสวยเลยเขาจะด่างแดงนะพี่แล้วก็ตัดความขอบขาวนะพี่เนาะนี่เลยมีด่างขาวตัดสลับแดงมาแล้วก็ตอนโตเต็มฟอร์มเต็มวัยนะพี่นะเขาจะมีเปิดอ่าด่างเหลืองด้วยนะจ๊ะด่างเหลืองทองด้วยเด้อนี่เลยแดงเข้มๆครับพี่สวยๆพี่ดูใบพี่ดูใบเห็นไหมดกไหมดกมากครับพี่เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบล่างผมบอกเลยเป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบล่างครับพี่เศรษฐีบ้านนอกครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่เนาะก็เดี๋ยวขอเปิดตรงนี้กันเลยอ่าต้นนี้ ขึ้นตรงนี้ให้เลือกกันนะพี่ หนึ่งพัน บาทต้นที่หนึ่งครับพี่ หนึ่งพัน บาทต้นที่หนึ่งไม้ใหม่ ไม้สวยป้ายแดงแกะกล่องเลย หนึ่งพัน บาทต้นที่หนึ่งครับพี่เศรษฐีบ้านนอกกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจากต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งย้อนแสงให้พี่ชัดอยู่เนาะบางทีผมกลัวแดดมามุมนู้นแล้วมันจะแบบว่ามองไม่เห็นความด่างของน้องนี่ หนึ่งพัน บาทต้นที่สองครับพี่เศรษฐีบ้านนอกจ้ะสวยสวยหน้าแดงๆครับพี่นี่เลยแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครหันแนวต้นที่สองครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทตอนโตสวยมากแปะรูปต้นแม่ให้ดูดีกว่าดีกว่านี่จ้ะ เศรษฐีบ้านนอกนะพี่บอกเลยได้ไปไม่ผิดหวังไม้จำนวนน้อยนะพี่จำนวนน้อยเพราะเพิ่งปล่อยมามีแรกอ่ะต้นนี้ครับพี่เศรษฐีบ้านนอกต้นที่สามนี่ก็สวยครับพี่นี่เลยทรงใบใบเบี้ยใบร่างยังอยู่หลอดใหม่แทงมาแล้วไม้โตไวด้วยครับพี่ด่างสวยและสำคัญโตไวใบไม่ทิ้ง หนึ่งพัน บาทต้นที่ สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลยใหญ่ล้นแล้วนะล้น ห้าจุดห้า ครับพี่พี่ไปยกลงแปดหรืออุ้มลงสิบได้เลย สวยๆเลยจ้ะเศรษฐีบ้านนอก หนึ่งพัน บาทต้นที่สามครับพี่หนึ่ง สอง สาม เลือกได้เลยจ้า ไม้เหลืองหน้าสวยต้นนี้ฟอร์มล้น ห้าจุดห้า ครับพี่พุทธคุณจะพี่พุทธคุณสวยๆเลยยกออกมาให้ชมกันนี่เจอแดดเข้าไปสวยแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะสะดือม่วงๆนะพี่เนาะต้นนี้สวยๆจ้ะพุทธคุณ หนึ่งพัน บาทยกแปดอุ้มสิบได้เลยไซส์ใหญ่โตล้นสวยล้น ห้าจุดห้า ครับพี่ พุทธคุณจ้ะพี่นี่เลยไม้สวยต้นนี้ไม่ต้องพูดเยอะสั้นๆคำเดียวสวยหันแนว หนึ่งพัน บาทนะพี่อันนี้คือ ห้าจุดห้า แต่คือมันล้นล้นจัดแล้ว น้องพร้อมอยากไปอยู่กระถางแปดกระถางแปดหรือกระถางสิบสวยๆเลยพุทธคุณจ้ะ และต้นนี้แม่ฟ้าหลวงครับพี่แม่ฟ้าหลวงใหญ่ล้นฟูหน้าหวานเขียวหน้าชมพูชมพูครับพี่นี่เลยเขียวตัดชมพูสวยหวานแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทครับพี่หลอดใหม่ นี่หวานเจี๊ยบมาเลยจ้ะหวานเจี๊ยบมาเลยแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาท ห้าจุดห้า นิ้วล้นล้นนะพี่ล้นล้นสวยๆเลยอ่ะวางก่อนครับพี่วางอยู่ข้างกันนี้ก็อ่าเป็นบังเกิดเกล้าครับพี่ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า เช่นกันอันนี้ฟอร์มฟูเพราะว่าอีกเลี้ยงอีกสักหน่อยนึงก็ ยกลงกระถางแปดได้แล้วพี่อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่คือลงกระถางแปดนี่คือใหญ่แล้วตัวนี้บังเกิดเก้าสามร้อยบาทจ้ะพี่ใบอ้วนกลมสวยๆป้ายแจ่มใบตึงๆนะพี่ บังเกิดเก้าลูกของสยามนั่นแหละพี่เพราะว่าสยามนฤมิตเป็นแม่อุ้มฝักมานะพี่เนาะต้นนี้ก็จะเป็นบังเกิดเก้าแล้วก็สวยโตไวครับพี่ใบตึงๆสามร้อยบาทนะพี่ต้นนี้เนาะสวยๆงามๆตามท้องเรื่องจ้ะและราศีกันหน่อยปิดท้ายที่ราศีเมษครับพี่นี่เลยหน้าด่างแดงสวยๆใบมันเงาเจอแดดเข้าไปราศี อ่าเมษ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 สองร้อยบาทนะพี่ ห้าจุดห้า ล้นฟูใหญ่เช่นกันหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่จ้ะหลอดใหม่หลอดใหม่นี่เลย สองร้อยบาทราศีเมษนะครับผมนี่จ้ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะพี่สองลำสี่บารมีบอนเนาะนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงผมนะครับอย่าลืมกันเด้ออ่าเบอร์โทรด้านล่างนี้จ้ะตัวอะไรได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ